ลองนึกภาพตามนะครับ พลังงานมหาศาลที่มันซ่อนอยู่ในธรรมชาติรอบตัวเราเลย ในเอกสารที่เราได้มา เขาเปิดประเด็นมาน่าสนใจมาก เขาบอกว่าสายฟ้าฟาดแค่ครั้งเดียวเนี่ย มีพลังงานมากพอที่จะจ่ายไฟให้เมืองทั้งเมืองได้ นานเป็นเดือนเลยนะครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วทำไมโลกเรายังต้องมานั่งเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลกันอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแนวคิดเรื่องพลังงานฟรี หรือ Free Energy ครับ จากข้อมูลที่เราได้รับมาซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์เพียวๆนะครับ แต่มันเป็นการรวบรวมเรื่องของนักประดิษฐ์อัจฉริยะ เทคโนโลยีที่แบบล้ำยุคมากๆ แล้วก็ทฤษฎีสมคบคิดเบื้องหลังการหายไปของสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้น
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือจะพาไปสำรวจเรื่องราวที่อยู่ในเอกสารชุดนี้แบบทุกมิติเลย ตั้งแต่ความฝันของนักประดิษฐ์ในอดีต การต่อสู้กับกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จักกัน และที่สำคัญคือเหตุผลทางเศรษฐกิจและการเมือง ที่ข้อมูลชี้ว่าอาจจะเป็นกำแพงใหญ่มากๆ ที่ทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่คนแรกเลยดีกว่า บุคคลที่เหมือนเป็นตำนานของเรื่องนี้เลย นิโคลา เทสลา คือในเอกสารบอกชัดเลยว่า วิสัยทัศน์ของเขานี่มันไปไกลกว่าแค่การสร้างหลอดไฟธรรมดาธรรมดามาก
ไกลมากเลยค่ะ เขาไม่ได้มองแค่หลอดไฟ แต่มองถึงการส่งไฟฟ้าไร้สายไปให้คนทั้งโลกใช้เลย
ใช่ครับ เขาจินตนาการถึงสิ่งที่เรียกว่า หอคอยวอร์เดนคลิฟ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เสาส่งสัญญาณนะ แต่มันจะเปลี่ยนชั้นบรรยากาศของโลกทั้งใบ ให้กลายเป็นเหมือน ตัวกลางส่งพลังงาน แล้วทุกคนบนโลกไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ก็ดึงพลังงานมาใช้ได้ฟรีๆเลย แค่ปักเสาลงดิน คือแนวคิดมันสุดยอดมาก
และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เอกสารย้ำเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่แค่ความฝันเฟื่องๆ เทสลาพิสูจน์ให้เห็นแล้วในห้องแลบของเขาจริง ๆ มีภาพการทดลองที่ดังมากเลย คือเขาสามารถทำให้หลอดไฟในมือของเขาสว่างขึ้นมาได้เอง โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊ก ไม่ต้องต่อสายอะไรเลย แม้จะยืนห่างจากแหล่งกำเนิดพลังงานตั้งหลายเมตร เหมือนมายากลเลยค่ะ
ผมว่าเรื่องที่น่าทึ่งที่สุดของเทสลาอาจจะไม่ใช่ตัวเทคโนโลยีด้วยซ้ำนะครับ แต่เป็นปรัชญาเบื้องหลัง คือความตั้งใจของเขาที่อยากจะให้พลังงานนี้เป็นของทุกคนฟรีๆ มันเป็นแนวคิดที่สวนทางกับโลกทุนนิยมที่เราอยู่ทุกวันนี้แบบสุดๆเลย
และนั่นแหละค่ะ คือจุดที่นำไปสู่จุดจบของโครงการนี้ ในเอกสารเล่าถึงตอนที่ JP Morgan นายทุนใหญ่ที่ให้เงินสนับสนุนโครงการเนี่ย รู้ความจริงว่าเป้าหมายสุดท้ายของเทสลาคือ การแจกไฟฟรี เขาเลยถามคำถามสำคัญที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย
คำถามว่าอะไรครับ
เขาถามว่า แล้วฉันจะติดมิเตอร์เก็บเงินตรงไหน
โอ้โห ชัดเจนมาก เป็นคำถามที่ทำลายทุกอย่างเลย และผลที่ตามมาคืออะไรครับ
ก็ตามคาดเลยค่ะ เงินทุนทั้งหมดถูกถอนออกแทบจะทันที โครงการหยุดชะงัก แล้วหอคอยวอร์เดนคลิฟที่สร้างไปเกือบจะเสร็จแล้ว ก็ถูกยึดแล้วก็ทุบทิ้งในที่สุด คือถ้าอ่านตามเอกสารนี้นะคะ เขาฟันธงเลยว่าความฝันของเทสลามันพังลง ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีทำไม่ได้ แต่แพ้กับคำง่ายๆคำเดียวเลยคือ ความโลภค่ะ
โห ความฝันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นจบลงแบบนี้เองเหรอครับ แต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้จบแค่ที่เทสลาคนเดียวนี่ครับ ดูเหมือนว่าไอเดียเรื่องพลังงานฟรียังคงอยู่ แล้วเอกสารก็เล่าถึงชะตากรรมของผู้สืบทอดคนอื่น ๆ ที่ก็น่าเศร้าไม่แพ้กันเลย
ใช่ค่ะ เรื่องมันน่าขนลุกตรงนี้แหละค่ะ ในยุค 1920 เอกสารเล่าถึงนักประดิษฐ์ที่คนชื่อทีเฮนรี่มอเรย์เขาอ้างว่าค้นพบสิ่งที่เรียกว่าพลังงานเรเดียนที่สามารถดึงมาจากห้วงอวกาศได้
อุปกรณ์ของเขานี่ก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยนะครับ จากข้อมูลคือมันดึงพลังงานจากความว่างเปล่าออกมาได้ถึง 50,000 วัตต์ ซึ่งเยอะมากในสมัยนั้น แถมยังสร้างแสงเย็นได้ด้วย คือหลอดไฟที่สว่างมากแต่ไม่ร้อนเลย
แต่นี่คือจุดที่รูปแบบชะตากรรมเริ่มซ้ำรอยกันอย่างน่ากลัวค่ะ เอกสารเล่าว่าวันหนึ่งห้องแลบของเขาถูกคนลึกลับบุกรุกเข้ามา แล้วอุปกรณ์ต้นแบบที่เป็นหัวใจของงานวิจัยทั้งหมด ก็ถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดี ที่หนักกว่านั้นคือ ตัวเขาเองถูกลอบยิง ถูกข่มขู่ สุดท้ายเทคโนโลยีนี้ก็หายไปพร้อมกับเขาเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ นี่มันรูปแบบที่ 2 แล้วนะ ที่เราเห็นในเอกสารชุดนี้ คือมีนักประดิษฐ์อัจฉริยะ เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก แล้วก็จบลงด้วยความรุนแรงปริศนา มันน่าขนลุกนะที่เรื่องราวมันคล้ายกันขนาดนี้
และถ้าคิดว่าเรื่องแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นแค่ในยุคเก่าๆนะคะ เอกสารชุดที่เราได้มากลับชี้ว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้เอง ในยุค 90 กับเรื่องที่ดังมากอย่างรถพลังน้ำของสแตนลีย์เมเยอร์
โอ้โห เรื่องนี้ผมเคยได้ยินมาบ้างครับ ในเอกสารมีรายละเอียดที่เหลือเชื่อมาก เขาบอกว่ารถ dune buggy ของเมเยอร์วิ่งได้ด้วยน้ำเปล่า 100%เลย โดยใช้เซลล์พิเศษที่เขาประดิษฐ์ขึ้น เพื่อแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำแบบ on demand คือสร้างเชื้อเพลิงเมื่อต้องการใช้ ไม่ต้องมีถังไฮโดรเจนอันตรายอันตรายในรถ เขาถึงขั้นอ้างว่าเคยขับรถโชว์จาก LA ไปนิวยอร์ก โดยใช้น้ำไปแค่ 22 แกลลอนเอง
ใช่ค่ะ เรื่องราวของเมเยอร์นี่ดังมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นจุดที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ชี้ว่ามันเหลือเชื่อเกินกว่าที่จะเป็นไปได้ มันท้าทายกฎฟิสิกส์พื้นฐานมากเกินไปค่ะ
แต่ไม่ว่าวิทยาศาสตร์จะว่ายังไง จุดจบของเขาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหมครับ มันน่ากังขามาก
น่ากังขาอย่างยิ่งค่ะ ข้อมูลระบุว่าเหตุการณ์เกิดในวันที่เขาใกล้จะเซ็นสัญญากับกระทรวงกลาโหม ขณะที่กำลังทานอาหารเย็นกับนักลงทุน จู่ๆเมเยอร์ก็มีอาการผิดปกติ เขาไออย่างรุนแรงแล้ววิ่งออกมาร้านอาหาร ใช้มือกุมคอตัวเองด้วยความทรมาน และสิ่งที่เอกสารระบุว่าเป็นประโยคสุดท้ายของเขาก่อนจะล้มลงเสียชีวิตตรงนั้นก็คือ พวกเขาวางยาผม
เดี๋ยวครับ พวกเขาวางยาผมนี่คือคำพูดสุดท้ายของเขาจริงๆเหรอครับ ในเอกสารมีรายละเอียดเพิ่มไหมว่าพวกเขาคือใคร หรือผลชันสูตรว่ายังไงมันดูโจ่งแจ้งเกินไปมาก
นั่นแหละค่ะ คือใจกลางของปริศนา เอกสารชี้ว่าผลชันสูตรเบื้องต้นบอกว่าเขาเสียชีวิตจากภาวะหลอดเลือดสมองโป่งพอง แต่ผู้สนับสนุนของเขาไม่เชื่อเลยค่ะ และยืนยันว่ามันเป็นการจัดฉาก ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีการสืบสวนหาตัวพวกเขาที่ว่านั่นอย่างจริงจัง เรื่องก็เลยจบลงแบบคลุมเครือ ทิ้งไว้แต่คำถามกับทฤษฎีสมคบคิดมากมาย
โอเคครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ เรามีเรื่องราวที่น่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สวนทางกับหลักวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันมาอย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งเอกสารก็ให้ข้อมูลฝั่งนี้ไว้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ เราต้องดูทั้งสองด้านเลย ในมุมของฟิสิกส์กระแสหลักเนี่ย แนวคิดเรื่องเครื่องจักรที่ทำงานได้ตลอดไปโดยไม่ใช้เชื้อเพลิง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันขัดแย้งโดยตรงกับกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์ซึ่งเป็นเหมือนเสาหลักของฟิสิกส์เลย กฎข้อนี้บอกง่ายๆว่า พลังงานมันเกิดขึ้นเองจากความว่างเปล่าไม่ได้ค่ะ มันต้องมีการแลกเปลี่ยนหรือเปลี่ยนรูปเสมอ
แต่ในเอกสารก็ทิ้งท้ายไว้น่าคิดนะครับว่า หรือกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว มันยังไม่สมบูรณ์
ตรงนี้แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจที่สุด เพราะเอกสารนำเสนออีกมุมมองหนึ่งที่มาจากฟิสิกส์ยุคใหม่อย่างควอนตัมฟิสิกส์ซึ่งมันอาจจะเปิดประตูบานใหม่ให้กับความเป็นไปได้เหล่านี้ ด้วยแนวคิดที่เรียกว่า zero point energy
Zero point energy มันคืออะไรครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
แนวคิดนี้อธิบายว่าในความว่างเปล่าของสุญญากาศ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ว่างเปล่าเลย แต่มันเต็มไปด้วยอนุภาคเสมือนที่ผุดขึ้นมาจับคู่กันแล้วก็สลายหายไปตลอดเวลาในระดับควอนตัม การเกิดขึ้นดับไปนี้ มันเกิดเป็นพลังงานมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในทุกอณูของอากาศรอบตัวเรานี่แหละค่ะ ในเอกสารใช้ภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าถ้าเราหาวิธีตักตวงพลังงานนี้มาใช้ได้แค่ปริมาณเท่าแก้วกาแฟใบเดียวนะคะ ก็อาจมีพลังงานมากพอที่จะต้มมหาสมุทรทั้งโลกให้เดือดได้เลย
โห พลังงานมหาศาลขนาดนั้นเลย ถ้ามันมีอยู่จริงแบบนั้นจริง ๆ แล้ว ในปัจจุบันล่ะครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง มีใครยังพยายามค้นคว้าเรื่องนี้อยู่ไหมครับ ทั้งๆที่เห็นชะตากรรมของคนก่อนๆแล้ว
มีสิคะ และนี่คือส่วนที่เหมือนหนังสายลับเลย เอกสารเรียกคนกลุ่มนี้ว่า นักประดิษฐ์โรงรถ ที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลก แล้วก็ยังทดลองเรื่องนี้กันอย่างลับๆ พวกเขาไม่ได้เปิดบริษัทใหญ่โต แต่จะสื่อสารกันผ่านอินเทอร์เน็ตในที่ลับตาคน แบ่งปันแปลนวงจร แล้วก็พยายามสร้างอุปกรณ์อย่างมอเตอร์แม่เหล็ก ที่ใช้แรงผลักของแม่เหล็กสร้างการหมุนที่ไม่สิ้นสุดนะคะ
ฟังดูเหมือนพวกเขากำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าแค่สมการฟิสิกส์นะครับ เอกสารได้วิเคราะห์ไหมครับว่าแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังการปิดกั้นเทคโนโลยีเหล่านี้ ถ้ามันมีจริง มันคืออะไรกันแน่
ประเด็นนี้เอกสารวิเคราะห์ไว้ชัดเจนมากค่ะ คำตอบสั้นๆเลยคือ เงินและอำนาจ ลองคิดตามนะคะ ธุรกิจพลังงานคือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลก ถ้าหากมีใครสร้างอุปกรณ์ที่ให้พลังงานฟรีได้สำเร็จจริง ๆ อะไรจะเกิดขึ้น ธุรกิจน้ำมัน ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ หรือแม้แต่โซลาร์เซลล์ที่เราใช้ใช้กันอยู่ตอนนี้ ก็อาจจะไร้ค่าไปเลยในทันที มันคือการล้มกระดานทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันโยงไปถึงเรื่องอำนาจระหว่างประเทศด้วย
ถูกต้องค่ะ อำนาจของประเทศมหาอำนาจหลายประเทศในปัจจุบัน ก็ผูกติดอยู่กับการควบคุมแหล่งพลังงานของโลก ถ้าทุกคนสร้างพลังงานใช้เองได้ที่บ้าน สมดุลอำนาจของโลกก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นี่จึงเป็นเหตุผลที่เอกสารชี้ว่าคำว่าความมั่นคงของชาติ มักจะถูกนำมาใช้เป็นข้ออ้างค่ะ
แต่การอ้างเรื่องความมั่นคงของชาติ มันอาจจะดูกว้างไปหน่อยนะครับ ในเอกสารมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับว่ารัฐบาลจะควบคุมหรือหยุดเทคโนโลยีแบบนี้ได้ยังไง
มีค่ะ และเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ในเอกสารพูดถึงกฎหมายฉบับหนึ่งของสหรัฐที่เรียกว่า Invention Secrecy Act ซึ่งให้อำนาจรัฐบาลในการออกคำสั่งที่เรียกว่า Secrecy Order เพื่อแช่แข็งสิทธิบัตรใด ๆ ก็ตามที่มองว่ากระทบต่อความมั่นคงของชาติ โดยคำสั่งนี้จะห้ามไม่ให้ผู้ประดิษฐ์เปิดเผย พัฒนาหรือแม้กระทั่งพูดถึงสิ่งประดิษฐ์นั้นเลย พูดง่ายๆคือสั่งให้มันหายไปเลยค่ะ
โห มีกฎหมายแบบนี้อยู่จริงๆเหรอครับ แล้วตัวเลขมันเยอะขนาดไหน
ตัวเลขที่เอกสารให้ไว้ก็น่าตกใจมากค่ะ เขาบอกว่าจนถึงปัจจุบันมีสิทธิบัตรกว่า 6,000 ฉบับที่ถูกระงับด้วยกฎหมายนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันคือสิทธิบัตรเกี่ยวกับอะไรบ้าง แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดตามมาว่า ในจำนวนหลายพันฉบับนั้น จะมีกี่ฉบับที่เป็นเทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ๆ
ฟังมาทั้งหมดแล้วนะครับ พอจะสรุปได้ว่าเรื่องราวของพลังงานฟรีมันซับซ้อนกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่การต่อสู้กันในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่เหมือนเป็นสงครามระหว่างความก้าวหน้า กับผลประโยชน์มหาศาลของโครงสร้างอำนาจเดิม
ใช่ค่ะ มันคือสงครามสองแนวรบเลย แต่ในตอนท้ายเอกสารก็ยังทิ้งบทสรุปเชิงบวกเอาไว้นะคะ เป็นเหมือนความหวังเล็กๆ ว่าวันหนึ่งเมื่อมนุษยชาติอาจจะก้าวข้ามเรื่องความโลภไปได้ เราก็อาจจะได้เห็นโลกที่เราฝันถึง โลกที่ท้องฟ้าสดใสไร้ควันพิษ และแสงสว่างกลายเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคนไม่ใช่สินค้าอีกต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เอกสารทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันต่อนะคะ เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันไป หากเทคโนโลยีพลังงานฟรีเหล่านี้มีอยู่จริง ใครกันแน่คือผู้ที่ควบคุมการเข้าถึงเทคโนโลยีนั้น แต่ในทางกลับกัน ถ้ามันไม่มีอยู่จริง เป็นแค่เรื่องหลอกลวงทำไมนักประดิษฐ์ที่ฉลาดหลักแหลมหลายต่อหลายคนในประวัติศาสตร์ถึงต้องมาพบกับจุดจบในรูปแบบที่คล้ายคลึงกันเป็นปริศนาและน่าเศร้าเช่นนี้